โอ้โหโอ้โหนี่ น้ำตาลมาทั้งโรงงานเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอดมากนี่คือแม่ครัวของเราแม่ครัวคนดีต้องสี่ตาครับท่านถึงจะรับประกันความอร่อย
ว่าแล้ว
น้ำน้ำอันนี้พี่
นี่
ค่ะ
น้ำมะขามดี
เกือบดีสรุปชมไหมเนี่ย
ชมชมชมอ่าพิธีพิธานพิธีพิธานทุกขั้นตอนนี่คือแม่ครัวจากลำเพียกนะครับเหลือตอนนี้รอให้น้ำมันเดือดเข้าที่แล้วตอนนี้เข้าที่แล้วนะครับใส่เส้นลงไปเส้นของเราจะเป็นเส้นจันทร์เฮ้ยเส้นอะไร
อ่ะ
มีตะคุ
เส้นมีมีตะคุ
มีตะคุนี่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 ของแท้ต้อง
กินได้ก็กินค่ะ
อ่า
ได้อร่อย
กินได้ก็กินมีให้เลือก <laughs> มีเลือกสองอย่างนะครับกินได้กับกินอะไรนะ กินหรือไม่กินแต่อ่าปกติที่บ้านไม่ใช้คำว่ากินใช้คำอื่น
กินได้ก็กินค่ะกินหรือไม่กินคะ พี่ว่าหมีมันน้อยไปนะเอาหมีมาอีกเลย
โอ้โห นี่
เลยแกหมีมาอีกเลย เดี๋ยวมันไม่ทันกันเร็ว
โอ้โหนี่นี่แม่ครัวของดี
อีกสองกรัม
อีกสองกรัม อีกสองกรัมหรือสองกิโลกรัมนี่โอ้พอดีเลยนะ
อืม สองกำก็คือกำมือ
นี่ โหดูดูสีหน้าของแม่ครัวบ่งบอกถึงความอร่อยเลยนะครับนี่เป็นฝีมือก็เลยอันนี้เป็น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 ผัดเป็นผัดหมี่โคราชหรือผัดหมี่ลำเพียก
ได้เลยเอาใส่ ขายกันอยู่แล้ว ปัดมีกะเอง กะเองโดยที่แบบไม่ต้อง
เอาอีกไหมเอา พี่ตุ๊กเอาอีกไหม
มาก็ถามดูเอาอีกไหมอีกไหมเอามา
เอาอีกไหม
อีกนิดนึงอีก
อีกกรัมหนึ่ง
กำก็ได้ค่ะ
อีกกำเอาเอาตอกใส่ไปด้วยแล้ว มันจะไม่พอกำถ้าไม่ใส่ตอกก็จะไม่รู้ว่าพอกำหรือเปล่า
ตอกใส่ตอกแล้วพอจะกินด้วยนะ
นี่ ตอกตอกมันจะอ่อนนุ่มตอกมันจะอ่อนนุ่มนี่ จะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่คนใส่เส้นหมี่นะครับ <laughs> คือกับปริมาณนี่อ๋อยดูนี่ฝีมือเขาเยี่ยมจริงครับเนี่ยดู ครับใครที่อยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นทันทีเลยนะครับว่าหอมหวนชวนใจยิ่งนัก อ่าฉันจองแต่ตอนหมูเด้อ
พี่ตุ๊กอันนี้อันนี้เอามาจากลำเพียกมาเลยนี่พี่
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละค่ะ
อาหารบ้านฉันอยู่ในจานบ้านเธอ นี่
เอาไอ้น้ำมันเอาถามกันเลย
โอ้โหนี่ ผัดหมี่โคราชลำเพียก ของแท้ต้องใส่ ต้องใส่อะไรถึงจะอร่อย
ใส่จาน
เอานึกว่าใส่ปาก รอคนเล่นอยู่เนี่ย นี่ต้องใส่ถาด
เอาวางลงหลังนี่เลย
อร่อยเข้มเต็มถาดนี่
นี่ เยิ้มๆนะ
นี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้เยิ้มๆอร่อย เหนียวหนึบเหนียวหนึบ ครับ ดูสิครับผมสลวยสวยเก๋เหมือนเส้นหมี่ที่ผัดแล้ว
ค่ะ confirm ทิชชู่เช็ดลงเลย